สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เมื่อวานป้าหมวกแดงพาเพื่อนๆชมในร้านฝั่งด้านหน้ากันแล้ว เดี๋ยววันนี้เราชมด้านหลังในครัว ใน kitchen กันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถ้าเราเข้าจากด้านหน้าเราก็มาตรงนี้เลย อันนี้คือยังไม่มืดค่ะเพื่อนๆ อ่า เพิ่งจะเดี๋ยวเพิ่งจะสี่โมงครึ่ง อันนี้ประตูนี้คือป้าหมวกแดงเป็นคนทำประดิษฐ์ประดอยเองนะคะ เราก็เปิดเข้ามาในครัวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือคือประตู <laughs> ประตูอันนี้ป้าหมวกแดงประดิษฐ์เองค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ พอเข้ามาในครัวป้าหมวกแดงอันนั้นคือเป็นประตูที่จะออกไปด้านหลัง เดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านหลังกัน เราดูภายในร้านกันก่อน อันนี้ก็เป็นตู้เย็น ตู้ตัวนี้อย่างสวยเลยค่ะ ตัวนี้คือตู้เย็นอันนี้ป้าหมวกแดงก็ยกให้ค่ะ ตู้แช่แข็ง ตู้ผัก อันนี้คือตู้เย็น ตู้เย็นตัวนี้เป็นแบบสองประตูนะคะ ใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตู้แช่ซีฟู้ดอีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คือ เรามีตู้เย็นหลายตัวจริง แต่ว่ามันไม่เปลืองไฟนะคะ ร้านป้าหมวกแดงค่าไฟ สามเดือนก็ตกอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าเหรียญค่ะ หกร้อยเจ็ดร้อยเหรียญอะไรอย่างเงี้ย มันก็ประหยัดไฟกว่าที่เรามีคูรูมค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใต้บันได เอ่อ มัน มันเป็น คืออันนี้มันเป็นบันได บันไดที่ขึ้นไปข้างบนขึ้นตึกนะคะ แต่ว่า เราก็สามารถเก็บของเก็บอะไรได้ค่ะ ป้าหมวกแดงก็มีชั้นมีเชลฟ์แบบเหมือน store room <laughs> เก็บของได้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับร้านเล็กๆน้อยๆ มีที่เก็บของเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูไปทางโน้นกัน ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้ป้าหมวกแดงก็จะมีลิ้นชักสำหรับเก็บของเก็บโน่นนี่ อันนี้ก็จะเป็นทิวเก็บเงินค่ะ คือลูกชายสองคนเขาสูงก็เลยวางสูงหน่อย <laughs> เขาเป็นคนคิดเงินกัน ป้าหมวกแดงไม่ค่อยได้คิดค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้ที่เราอ่า จอยออเดอร์ออนไลน์ค่ะเพื่อนๆ นี่บริษัทอันหนึ่งนะคะ อันนี้เมนูล็อก อันนี้เป็น Uber Eats ค่ะ เพิ่งจะเปิดเครื่องไว้เมื่อกี้ แล้วร้านป้าหมวกแดงก็มีกล้องวงจรปิดค่ะ ยกให้หมดเลยวิดีโออะไรพวกนี้นะคะ ตัวกล้องตัวอะไรยกให้หมดเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะมี shelf สำหรับวางพวกกล่องคอนเทนเนอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ป้าหมวกแดงจะมีตู้เย็นเล็กๆอีกตัวหนึ่งสำหรับ แช่พวก spring roll curry puff money bag เพราะว่า มันจะอยู่ใกล้ๆเตาทอด น้องบิ๊กเขาเวลาเขาหยิบมาลงเตาแล้วเขาจะถนัด ก็เลยวางตรงนี้ให้เขาค่ะ คือในร้านเรามีของเพียบพร้อมค่ะ อันนี้เป็นไมโครเวฟสองตัวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดคุณมาซื้อร้านของเราร้านของป้าหมวกแดงสะพายกระเป๋าเข้ามาได้เลยค่ะ ดำเนินกิจการต่อได้เลย ป้าหมวกแดงยกให้ทุกอย่างมีให้พร้อมค่ะ อันนี้กาน้ำร้อน แล้วก็หม้อหุงข้าว ป้าหมวกแดงก็จะมี <laughs> มีสามไซส์เลย เพราะว่าเมื่อก่อนอ่าเราเปิดกลางวัน ช่วงกลางวันป้าหมวกแดงก็จะหุงหม้อเล็กๆหน่อย ถ้าเกิดช่วงกลางคืนดินเนอร์ หรือว่าวันศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะหุงหม้อใหญ่ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าหมวกแดงมีพร้อม ตรงนี้เราก็สามารถเก็บของได้ค่ะเพื่อนๆ ของที่เก็บถ้าอยู่ในถุงพลาสติกแพ็คเรียบร้อยเราวางได้ ถ้าอันไหนไม่ได้อยู่ในถุงพลาสติกเราต้องใส่กล่องให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ถูกหลักของ council นะคะ เนี่ยค่ะ คือพวกน้ำตาลทรายข้าวสารเกล็ดขนมปังอะไรอย่างเงี้ย ป้าหมวกแดงก็จะใส่กล่องปิดฝามิดชิดค่ะ ถูกหลักของ council นะคะ อันนี้ อ้าวแม่ไม่ได้ล็อกประตูเหรอ กำลังทำคลิป เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีชั้นมี shelf ค่ะ อันนี้คือมุมมุมด้านในเราก็จะมีโต๊ะตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งสำหรับ ให้ kitchen hand ให้คนหั่นผักเขายืนหั่นผักหั่นโน่นหั่นนี่ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็มีที่ให้วางกล่องวางของค่ะ ในร้านอาหารใน kitchen เวลาซื้อพวกกล่องพวกอะไรอย่างเงี้ยควรจะซื้อเป็นไซส์เดียวกันไปเลย เวลาเก็บมันจะง่ายดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าซื้อมาซื้อเรื่อยๆไซส์ไม่ซ้ำกัน เราจะเก็บลำบากค่ะ จะไม่เป็นระเบียบ อันนี้คือ ตรงนี้คือเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ คือร้านป้าหมวกแดงก็จะไม่ค่อยไม่ได้ถึงกับว่า perfect ไม่ได้ถึงกับมีเครื่องล้างจานอะไรอย่างนั้น แต่ว่าเราก็คือถูกหลัก council ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ อันนี้คือ อ่าถังขยะ ถังขยะในร้านอาหารตามหลักกติกาของ council แล้วจะต้องมีฝาปิดอย่างนี้นะคะ อันนี้คือถูกต้องผ่านกฎกติกาค่ะ อันนี้คือเตาผัดค่ะเพื่อนๆ เตาผัดป้าหมวกแดงจะมีสองหัวนะคะ เนี่ยค่ะ เตาผัดเป็นเตาแก๊สใหญ่ๆเลย จะมีสองหัวค่ะ ถ้าเกิดมีเชฟสองคนก็ผัดคนละเตาได้เลย ป้าหมวกแดงก็ช่วงยุ่งๆก็ผัดคนละเตากับน้องบิ๊กเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ผัดคนเดียว หม้อนี้ก็เลยเอาไว้เป็นกระทะลวก ลวกเนื้อลวกไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาตรงนี้ อันนี้จะเป็นเตาแกงนะคะเพื่อนๆ เตาแกงนี่ป้าหมวกแดงจะมีสี่หัวค่ะ หม้อนี้ปกติจะตั้งเป็นหม้อลวกผักค่ะ อันนี้เดี๋ยวตั้งไว้กำลังจะทำน้ำซุป ก็จะใส่พวกก้านผักก้านคะน้าลงไป เป็นน้ำซุปเวลาเราปรุงอาหารเราผัดถ้าแห้งไปแล้วก็หยอดน้ำซุปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเตาเตาแกงค่ะ เตาแกงเตาต้มอะไรพวกนี้แหละ ตรงโน้นเตาผัดค่ะ ตรงนี้จริงๆมันเป็นเตากิวนะคะเพื่อนๆ เป็นเตาย่างบาร์บีคิว คือมันยังมันก็สภาพดียังใช้ได้ แต่ว่าป้าหมวกแดงไม่ใช้ เพราะว่า เวลาย่างสเต๊ะย่างบาร์บีคิวย่างอะไรแล้ว มันต้องขูดต้อง clean ไม่มีคนมา clean ให้ ป้าหมวกแดงต้องขัดต้อง clean อยู่คนเดียวก็เลยตัดปัญหาไม่ไม่ได้ให้ลูกใช้ค่ะ ก็เวลามีสเต๊ะมีบาร์บีคิวเราจะย่างใส่กระทะ ย่างใส่กระทะเหล็ก ย่างกระทะแบบนี้ ใครย่างเสร็จก็ยกไปขัดไปล้างเลยง่ายๆ <laughs> เตากิวตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ค่ะ แต่ยังอยู่สภาพดีค่ะ คือใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เตาทอด เตาทอด อันนี้คือป้าหมวกแดงซื้อเตาทอดแบบอันเล็กๆราคาถูกมาใช้เพราะว่ามันร้อนเร็วแล้วก็มันเล็กดีมันไม่เปลืองน้ำมันค่ะ อันนี้คือเจ้าของใหม่มาก็เปลี่ยนได้ถ้าอยากใช้แบบ แบบดีๆได้มาตรฐานกว่านี้ก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ อันนี้ ป้าหมวกแดงมีเตาอันใหญ่อยู่ซื้อไว้แบบอย่างดีมียี่ห้อราคาแพงเลยแต่ว่า ไม่ได้ใช้เก็บไว้อยู่ ถ้ายังไงก็อาจจะเอาทิ้งไว้ให้ค่ะ เพราะว่าซื้อมาแล้วไม่ค่อยชอบมันใช้น้ำมันเยอะมันเปลืองน้ำมันค่ะ ตรงนี้เราก็จะเป็นเอ่อมีซิงค์ล้างจานเนี่ยค่ะอุ้ยไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นซิงค์ล้างแก้วกับซิงค์ล้างมือค่ะ คือในกรณีที่คือปกติแล้วทาง เทศบาลเขานะคะ เขาจะให้แยกว่าซิงค์ล้างมือจะต้องแยกต่างหากเป็นซิงค์ตัวหนึ่งกรณีที่ร้านเราไม่ได้ทำแยกเราก็แปะไว้อย่างนี้ค่ะ ให้อ่า สำหรับล้างมืออย่างเดียวนะซิงค์นี้ว่างั้นแค่นี้ก็ผ่านถูกหลักของเทศบาลแล้วค่ะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าป้าหมวกแดงเปิดร้านมาเจ็ดปีก็ทำอย่างนี้เขามาตรวจกี่ครั้งเราก็ไม่มีปัญหาค่ะ ตรงนี้ก็สำหรับล้างแก้วล้างอะไรเล็กๆน้อยๆของน้องบิ๊กเขาค่ะ อันนี้เราก็ คือปกติเมื่อก่อนป้าหมวกแดงเปิดกินในก็จะมีก้งมีแก้วมีอะไรเยอะแยะแหละ มันย้อนแสง แต่ว่าตอนนี้ป้าหมวกแดงถือโอกาสนะคะเพื่อนๆ คือป้าหมวกแดงฉวยโอกาสในยุคโรคระบาด ติดป้ายหน้าร้านตัวเองว่า บริการเฉพาะ Take away กับ Home Delivery ถือโอกาสไม่รับลูกค้ากินใน <laughs> เพราะว่า เราเหนื่อยเราทำไม่ไหวเราอยากจะรีแลกซ์แล้วก็น้องบิ๊กเขาวิ่งเสิร์ฟเขาก็เหนื่อยค่ะเพื่อนๆ สภาพในครัวก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มีเครื่องดูดควัน มีภาษาไทยเราคนไทยเราจะเรียกหูดใช่ไหมคะ <laughs> ฝรั่งเขาจะเรียกฟิลเตอร์ คือเครื่องดูดควันดูดอย่างดีไม่มีควันฟุ้งในร้านอย่างแน่นอนค่ะ ประสิทธิภาพดีมากค่ะ แล้วก็อันนี้คือในครัวก็จะค่อนข้างกว้างขวางแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ คนมองจากภายนอกก็จะคิดว่าร้านนี้นะ เล็กนิดเดียวครัวต้องเล็กต้องเล็กๆแน่ๆเลย แต่จริงๆเรา ครัวเราโอเคมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่ป้าหมวกแดงยังไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน สมัยที่ยังเป็นลูกน้องเขาอยู่ ก็เจอครัวอื่นๆเล็กกว่านี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราถือว่าครัวใหญ่ มีที่เก็บของวางของได้เยอะ ถ้าเจ้าของใหม่มาอาจจะสามารถ organize ได้ดีกว่าป้าหมวกแดงอีกค่ะ อันนี้ป้าหมวกแดงทำแบบง่ายๆ ชิลๆ สไตล์ของตัวเองล่ะค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศหลังร้านกันค่ะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันนะคะ เราก็จะเดินมาตรงนี้ค่ะ นิดเดียวนี้ค่ะ ก็เป็นประตูออกข้างนอกหลังหลังร้านละค่ะเพื่อนๆ ข้างนอกด้านหลังสุดก็จะมีถังขยะของตึกค่ะ คือของ building นี้จะมีถังขยะทั้งหมด ห้า ตัว เราก็สามารถทิ้งขยะในนี้ได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่เสียตังค์ทิ้งฟรีนะคะ เราไม่ต้องไปจ่ายค่าขยะเพิ่ม แล้วก็บริเวณหลังบ้านหลังร้านของเรา ป้าหมวกแดงก็จะทำเป็นมุมสวนครัวเล็กๆ ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดปลูกได้สารพัดละค่ะ อันนี้ป้าหมวกแดงขนไปบ้านเยอะแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นเต็มเลยค่ะ ถ้าใครมาซื้อใหม่ต่อจากป้าหมวกแดงก็ทำเป็นมุมสวนครัวได้เลย ของเล็กๆน้อยๆ เราไม่จำเป็นต้องซื้อค่ะ อันนี้เป็นเตาแก๊สเอ่อเป็นมิเตอร์แก๊สของร้านเราค่ะ เนี่ยต้นมะกรูดป้าหมวกแดงสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยได้ซื้อใบมะกรูดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตะไคร้ผักแพรวใบชะพลูเราปลูกได้เพราะว่าเป็นมุมของหลังร้านเรา เป็นส่วนตัวเป็น private ค่ะเพื่อนๆ แล้วกรณีที่น้ำมันเก่าเราใช้แล้ว ป้าหมวกแดงก็มีถังสีน้ำเงินให้ทิ้งน้ำมันได้ค่ะ มีเบอร์โทรบริษัทเรียบร้อยเป็นบริษัทใหญ่ ถ้ามันเต็มเราก็โทรไปตามเขามาเก็บ เขาเก็บให้ฟรีไม่คิดตังค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำทิ้ง คือบ้านเราก็จะเรียกเป็นบ่อเกรอะหรือบ่อบ่อพักขยะแหละค่ะเพื่อนๆ คือเวลาเราล้างถ้วยล้างจานล้างผักล้างจากซิงค์เราเนี่ย น้ำก็จะมาพักทิ้งตรงนี้ค่ะ ทุกหกเดือนก็จะมีบริษัท Clean Away มา มาโกยไปทิ้งให้เราค่ะ เขาจะมาโกยหกเดือนครั้งหนึ่งนะคะ ถังบ่อเกอะตรงนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้เครื่องปั๊ม ไม่เสียตังค่ะเพื่อนๆ อันนั้นที่ป้าหมวกแดงเล็งกล้องให้เห็นเห็นไหมคะ เป็นถังบ่อเกรอะของร้านข้างๆ น้ำพักทิ้งขยะเป็นอยู่ตรงนั้น อันนั้นเขาใช้ไฟฟ้าใช้เครื่องปั๊ม เดือนหนึ่งค่าไฟก็หลายตังค่ะ ของเราโชคดีกว่า อันนี้เป็นสไตล์ธรรมชาติ เป็นแบบฟรีไม่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะ อันนั้นมันจะมันจะตันบ่อยๆค่ะ เขาต้องคลีนบ่อยมากเลยค่ะ เห็นทางเดินของหลังร้านร้านอื่นไหมคะ เขาจะแคบๆกว่าเราไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ค่ะ แต่หลังร้านเราจะโล่งโปร่งสบายแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ